ให้ที่รักนะ มีความสุขเอง
โอ๊ย เจ็บนะ
ผมขอโทษนะครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ คุณครับ คุณเจ็บตรงไหนไหมครับ
มีตาก็มองเอาเองสิ
อ้าว งั้น ผมพาคุณไปโรงพยาบาลไหมครับ
แผลแค่เนี้ยนะไปโรงพยาบาล
แผลแค่เนี้ยก็ไปโรงพยาบาลได้คุณ เรื่องค่าใช้จ่ายอ่ะเดี๋ยวผมจัดการเอง
ไม่จำเป็นอะ เอาเงินมาเดี๋ยวฉันไปซื้อยามาทาเอง
ครับ เออ คุณครับ ผมลืมเอาเงินสดมา
โอ๊ย
งั้น คุณช่วย add ไลน์ผมก่อนได้ไหมเดี๋ยวเรื่องค่าใช้จ่ายอ่ะคุณก็แจ้งให้ผมอีกทีนึงนะ
แล้วฉันจะเชื่อใจคุณได้ยังไงว่าคุณจะไม่เบี้ยว
อ๋อ นี่ครับ ถือว่าเป็นหลักฐาน ที่ผมจะไม่เบี้ยวคุณไง
อืมก็ได้ ไว้ฉันจะส่งค่าใช้จ่ายไปแล้วกัน
มาเดี๋ยวผมช่วย คุณแอนครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วเงินที่ผมโอนเนี่ย คุณได้รับหรือยังครับ
ได้แล้วค่ะ
ดีแล้วครับ ผมพร้อมรับผิดชอบคุณนะ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเอาบัตรไปคืนคุณนะคะ
ได้ครับ เจอกันนะครับ
ค่ะ ฮัลโหล
แอนทำไมวันนี้แกไม่มาตามนัดอะฮะ รู้ไหมว่าเพื่อนทำงานกลุ่มอะเหนื่อยแทบแย่แล้ว
พอดีฉันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอ่ะ
แล้วเรื่องเป็นยังไงอะ
ก็มีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้มาโดนชนฉัน ข้อเท้าฉันพลิกเลยเนี่ย
แล้วผู้ชายคนนั้นใครอะหล่อไหม
แหมนี่แกไม่คิดจะถามฉันเลยเหรอว่าฉันเป็นไงบ้างอ่ะ
ขอโทษแก สู้ๆนะ ว่าแต่ผู้ชายคนนั้นน่ะหล่อปะแกส่งรูปให้ฉันดูหน่อยสิ
เออก็ได้เดี๋ยวฉันส่งให้ดู
แก นั่นพี่อัพ Black Why นี่
ใครวะ
ก็ พี่อัพที่เป็นนักแสดงช่อง Black Why แก ตอนเนี้ยเขาฮอตมากเลยนะ
หรอ
อืม เออว่าแต่แกจะไปเจอเขาอีกไหม
อืมฉันจะไปเจอเขาพรุ่งเนี้ยพอดีฉันจะเอาบัตรไปคืนเขาอะ
งั้น ฉันไปด้วยสิแก ฉันอะชอบเขามานานแล้วอะ
อืมอืมก็ได้
โอเค
เฮ้ย นี่คุณมาอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
อ้าว ที่รัก เราเป็นแฟนกันนี่ ไม่เห็นแปลกเลย
ฮะ แฟน
ที่รักคะไม่ชอบเหรอคะ หืม เขารู้นะ ว่าที่รักเนี่ย ปากไม่ตรงกับใจ งั้น วันเนี้ย เขาจะทำให้ที่รักนะ มีความสุขเอง
อะไรเนี่ย ฝันเหรอวะ ไปหาพี่อัพดีกว่า
สวัสดีครับ ผมมาเอาบัตรของผมคืนนะครับ
นี่ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
อืมถือว่าเราไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วนะคะ
ครับผม ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
ที่รัก ฉันบอกแล้วไงว่าฉันรอนานแล้ว ฉันหิว
ที่รัก ไม่งอนนะ โอ้โห ถ้าที่รักอยากกินอะไรอ่ะ เดี๋ยวเขาพาไปกินนะ นะ
อ่ะก็ได้ เหมือนกลิ่นชะนี
ที่รัก ที่รัก
มึง กูจะเป็นลม
กิฟ มึงเป็นไรอะกิฟ อ้าวคุณคะคุณช่วยเพื่อนฉันด้วยคุณ
เออ ผมขอโทษนะครับ ผมคงไม่ว่างหรอก ผมต้องไปง้อแฟนผมอ่ะ แฟนของผมอ่ะสำคัญที่สุดแล้วครับ ขอตัวก่อนนะครับ ที่รัก